Bugaboo TV.
ค่ะ ฝั่งนี้ด้วยอ่ะคนที่เดินเข้ามาใหม่นะคะ ยืนพร้อมกันเลยนั่นแหละค่ะ เอาแล้วนะคะ ยิ้มนะคะ หนึ่งสองสาม สวยมากเลยค่ะ ลูกตาลโอ้นี่ลูกตาลเองเหรอคะเนี่ยสวัสดีค่ะโอ้ยโตเป็นสาวแล้วพี่จำไม่ได้เลย <laughs> เจ๊ก้องคะ เดี๋ยวอาหารมาแล้วเนี่ยทานเยอะๆเลยนะคะเดี๋ยวคุณพ่อมาคุยด้วย
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะฝากลูกตาลด้วยนะคะ
ได้ครับ
สนุกใหญ่เลยนะคะคุณพา
มาค่ะพาถ่ายรูปให้ <laughs> นะ
สวยแน่ๆเลยค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้ว
ขอบใจทุกคนมากนะมากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลย
สวัสดีค่ะคุณท่าน
คุณพ่อคุณแม่ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยนะคะ ใกล้ๆกันหน่อยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ หอมกันหน่อยค่ะ เอาเลยค่ะ หนึ่งสองสาม
ถ่ายทันไหมคะถ้าไม่ทันเนี่ยต้องหอมใหม่นะคะ
โอ้ย คุณพ่อคุณแม่คะ สุขสันต์วันครบรอบวันแต่งงานนะคะ
ขอบใจมากนะลูก จัดงานได้น่ารักมากเลย
ขอทะเลนทะเลนอีกหนึ่งรูปนะคะหนึ่งสอง
แม่
สวัสดีครับคุณน้า
สวัสดีค่ะคุณศิวา คุณมารุตคุณเพ็ญแขอยู่ตรงนั้นนะคะ พี่จันพาพี่เข้าไปสิลูก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปกับนัทเองครับ ก็ให้น้องจันอยู่เป็นเพื่อนคุณน้าดีกว่าครับ
ก็ดีค่ะ
ไปนัทปะ
ทำไมไม่พาพี่เข้าไป
ก็หนูไม่รู้จักใครนี่ หนูอยู่กับแม่สบายใจแล้ว
ฉันสอนหมาสอนแมวยังรู้เรื่องมากกว่าสอนแกซะอีก
ยินดีด้วยนะครับ
แหม ที่หลังไม่ต้องลำบากหาของขวัญมาให้นะคะ มาแค่นี้ก็เกรงใจค่ะ
ฝากขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับ
ครับจริงๆก็ไม่ลำบากอะไรขนาดนั้นหรอกครับตรงกันข้ามเลยคุณพ่อคุณแม่ผมฝากมาขอโทษด้วยที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้ครับ พอดีท่านติดธุระที่เมืองกาญนะครับ
อ๋อครับครับ
พาจ้า พา
ค่ะ
ช่วยแม่หน่อยลูก
ครับ
มา
เดี๋ยวไป
พาจ๊ะคุณศิวามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกับพาอีกรอบนึงนะคะ
ถ่ายด้วยกันไหมครับ
ได้ค่ะ
มาถ่ายรูปหน่อยนะ
คุณศิวากับพาลัยนี่ ดูๆไปก็เหมาะสมกันนะ
แม่พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
เอ้า
จันแจงอยู่ทางนู้นนะคะ ตามสบายเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ
ตามสบายนะครับ
ครับ
ไปครับ
จันแจงมองตาเขียวแล้วครับ อีนัทแกก็พูดเวอร์ไป
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนอยากดูละครย้อนหลังพิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท Bugaboo ดอท ที วี คลิปดีคลิกดู Bugaboo ที วี